สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน คลิปนี้ผมพาพวกเรามากินก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องนะครับ เจ้าดังเจ้าเก่า ย่านบางลำพูนี่ วันนี้ผมสั่งกินที่ร้าน มาแล้วเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับ นี่เป็นเข่งแบบ แล้วก็มีถั่วงอกนี่ อาอีเขาบอกก็ขายมา40 กว่าปีแล้วนะพวกเรา นี่ขาดไม่ได้เลยคือซีอิ๊วดำนี่ แล้วก็มีกระเทียมเจียวโอ้โหกระเทียมก็หอมๆอ่ะ แบบฉ่ำๆเลย
เจียวเอง
เจียวเองเห็นไหมล่ะ นี่คือเครื่องพะโล้นี่ ไอตัวนี้คือทีเด็ดเลย นี่มีเต้าหู้ร้อนๆจริงๆเขาจะเก็บแล้วแหละ แต่เราบอกว่า เราขอกินรอเราด้วย <laughs> อีบอกไปงั้นอีเก็บแล้ว นี่โอ้โหนี่เขาดูกุ้งแห้งเดี๋ยวจะบอกว่ากุ้งแห้งเขาดูดีมากอ่ะ
กุ้งแห้งใช้อย่างดี
เขาใช้แบบดีเลยไม่ใช่เป็นแบนๆแดงๆสีแดงๆแบบนั้นนะ
ไม่อันนี้กุ้งแก้ว
นี่เห็นไหมล่ะ
กุ้งไม่มีเปลือก
คือทำเหมือนให้ลูกให้หลานที่บ้านกินน่ะ
ใช่ทำเหมือนกินเอง
นี่ ใช่ นี่เขาขายมา40 กว่าปีนะพวกเรา นี่เรียบร้อยแล้วโอ้โห ขอบคุณมากครับ นี่ ว่าแล้วเรามา จัดการเลยดีกว่า <laughs> นี่ อันนี้คือ1จานนะ1จานเนี่ย ที่นี่เขาขาย50 บาท เขาเริ่มขายตั้งแต่6 บาทนะพวกเรา เมื่อ40 ปีที่แล้วนะ นี่จะบอกว่า กระเทียมเจียวเขา บุกหอมฉุยเลยพวกเราดิ นี่ เดี๋ยวผมจะชิมโดยที่ยังไม่ต้องปรุงนะพวกเรา นี่ นึกถึงตอนเป็นเด็กๆอ่ะ ตอนเป็นเด็กๆที่หน้าโรงเรียนอ่ะ เขาขายแบบเนี้ย ตอนสมัยผมไม่เด็กๆนะเขาขายจานละ50 สตางค์
โบราณต้องโบราณ
สมัยก่อนมันเป็นจานสังกะสีนะ
ใช่ใช่
จานละ50 ตังค์ โอ้โหเรียกว่าโรงเรียนเลิกมานี่นั่งกันหน้าสลอนเลยอ่ะ เป็นเก้าอี้ยาวๆหน้าโรงเรียน
ไม่ต้องปรุงอันนี้ทานได้เลยไม่ต้องปรุง
แม่ค้า ใช่ บอกได้ตรงๆว่าไม่ต้องปรุงเลยอร่อยมาก
นอกจากว่าจะใส่พริกป่นพริกน้ำส้ม
ใช่แต่ผมไม่ปรุงเลยดีกว่าเพราะว่ามันอร่อยดี ไอ้น้ำซีอิ๊วนี่เราก็เป็นซีอิ๊วปกติซีอิ๊วหวานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ มันมาอร่อยตรงน้ำพะโล้เนี่ยเนาะ แล้วกุ้งเขาเนี่ย หอมมากอ่ะ เขาใช้กุ้งแบบเขาเรียกกุ้งแก้วเหรอ
ใช่ค่ะ
กุ้งเขาใช้กุ้งดีไง กินแล้วมันหอมชื่นใจอ่ะ ร้านนี้ ขายทุกวันหยุดวันจันทร์วันเดียว ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หยุดวันจันทร์วันเดียวนะพวกเรา
นอกจากว่าไปธุระอะไรอย่างนี้ก็หยุด
ถึงหยุดนี่เขามีปอเปี๊ยะด้วยนะพวกเรา นี่ เดี๋ยวเราให้ ท่านผู้ชมทางบ้านดูตอนไอ้ยี่ก็ห่อปอเปี๊ยะด้วย นี่ คือไม่ใช่มีก๋วยเตี๋ยวหลอดอย่างเดียวนะมีปอเปี๊ยะด้วย
เอาไข่ ไข่
สำหรับคนที่อยากกินปอเปี๊ยะนะ
อ๋อ
นี่
กุนเชียงหมดเหรอ ว้าว
นี่
กุนเชียงหมด
อ๋อ นี่ไงเส้นๆยังมีอยู่โอ้โห
อ๋อ หมด
อ๋อไอที่เขาเทาๆนี่เขาไม่ใช่คุณอ๋อเป็นหมูตั้ง
หมูตั้ง อันนี้หมูตั้งค่ะ
อ๋อนี่คือกุนเชียงอ๋อมันแยกกันเนอะมันมีสีแดงกับสีเทาอ๋อ
ใช่
แล้วก็มีเต้าหู้โอ้โหเห็นไหมล่ะ เขาก็เข้าใจทำเนอะทำให้เป็นยาวๆ
ค่ะ
ต้องค่อยๆค่อยๆซอยให้มันยาวๆเนอะ
ใช่
นี่ ทุกอย่างเราก็ทำเองหมดเลยไหม
ทำเองหมดเลยค่ะ
โอ้โหเห็นไหมล่ะ นี่ แล้วก็ห่อแบบนี้ นี่ นี่เรียบร้อยแล้วเขาก็หั่นไหมนี่เขาก็หั่นด้วยนี่
ใช่
ใครอยากกินปอเปี๊ยะ รสชาติแบบ
อันนี้จะ
เจ้าเก่า
สามรสที่นี่จะสามรสที่อื่นบางทีก็จะแบบออกหวาน
เหรอครับ
แต่นี่ไม่หวาน
เหรอ
นี่จะออกสามรส
อ๋อมีเปรี้ยวเค็ม
มีเปรี้ยวเค็มใช่
หวาน
เออ
ก็คือน้ำมันอยู่ในนี้ใช่ไหม
ใช่
อันนี้อ๋อไม่คนละอย่างกับอันนู้นนะ
ใช่ใช่ ใช่
อ๋อนี่ไงได้แล้วหนึ่งกล่อง
ค่ะ
นี่
ก็ทำไว้เดี๋ยวลูกค้ามาก็ต้อง
มาก็จะหยิบไปเลย
ใช่
ดีมากเตรียมไว้เลยเราจะได้เก็บไปเลยเนาะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าประจำอ่ะเนาะ
ใช่ส่วนมากเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนมันน้อยไง
ใช่ไหมครับ
แต่ว่าคนที่มาทานลูกค้าใหม่ก็มีเยอะ
เนาะเขาก็อยากมาลองกินดูเนาะ
คนไม่เคยกินอ่ะ
เนาะเขาก็ลองมากินดู
กินแล้วก็เป็นลูกค้า
ใช่แต่อยากจะบอกว่าอร่อยมากเรากินต่อ
อ่า
กี้เห็นเขาห่อปอเปี๊ยะเลยรีบไปดู นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดนะพวกเรา นี่ อันนี้เป็นเส้นใหญ่ เราจะบอกว่ารสชาติเหมือนตอนที่เราเป็นเด็กกันอะ หอมหอม หวานหวานเค็มเค็ม นี่
กลับบ้านทางนี้ ไม่ต้องหรอกใช้
อื้อหือ มีสองชั้น ห้อยตุงเตงเลย ชื่นใจมาก กุ้งก็หอมมาก แล้วก็ไม่เค็ม เดี๋ยวผมจะใส่พริกป่นหน่อยนะ แล้วก็ ใส่พริกน้ำส้มนิดนึง กินแบบใส่พริก ลองดูว่าเป็นไง ห้อยพลุงพลัง พริกก็จะหอมนะพริกป่นก็หอม มันก็จะเผ็ดๆเปรี้ยวๆขึ้นไปหน่อย แต่กุนเชียงเขาอร่อยจริง กุนเชียงก็หอม
ไม่ได้ทำอะไร
เขาเก็บแล้ว นี่ ปิ่นโตเถาเล็กเขาก็มาถ่ายนะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่อง ของกินง่ายๆ ที่ปิ่นโตเถาเล็กยังไม่เคยเขียนถึงเลยสักครั้งเดียว ด้วยความที่มีอยู่ดาษดื่นและทำง่ายนี้เอง เท่าที่ได้เคยชิมไว้ จึงยังไม่มี รายใดเข้าขั้น ยังหาเจ้า ที่พิถีพิถันบรรจงทำไม่พบ ที่เด็ดๆเช่นก๋วยเตี๋ยวหลอดเจ๊พาอ๋อนี่คือเจ๊พาเหรอครับ ใช่ป่ะ ใช่ไหม
ในนั้นก็เขียนเหรอ
ซึ่งเคยขายอยู่ในศูนย์อาหารฟอร์จูนอ๋อ นั่นคืออีกเจ้าหนึ่งใช่ไหม
เจ้า
ก็ไม่รู้ไปอยู่แห่งหนไหน ตั้งแต่ตอนที่หมดสัญญาเช่า แล้ว ทางฟอร์จูน เขาเอาพื้นที่ไปทำ สปอร์ตโซนแทน อยู่มาวันหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้ ภรรยาสุด love วงเล็บบังเกิดเกล้าของผมเกิดจำได้นึกปิ๊งขึ้นมาว่า เคยมีเพื่อน ซึ่งเป็นแอร์สายการบินคาเท่ ชื่อหนูยี ผู้มีนิวาสถานอยู่ตรงถนนพระอาทิตย์ กลับจากบินทีไร ก็เอาแต่กินกับนอนจึงมีความเชี่ยวชาญด้านการซอกแซกตะเวนชิมแถบย่านบางลำพู เจ้าหล่อนเคยพา เมียผมไปชิมก๋วยเตี๋ยวหลอด เจย่านนี้ ในช่วงเทศกาลกินเจที่ผ่านมา อ๋อเจเราก็ขายเหรอ อยากกันนั้นเลยวันนี้ขอพา สามี ผู้ทวินหาก๋วยเตี๋ยวหลอดดีๆไปร่วมกินเป็นบุญปากสักครั้ง เจ้านี้เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวหลอดส่วนใหญ่ ตรงที่เป็นเพียงรถเข็นไม่มีป้ายชื่อร้านขายอยู่ ข้างถนนหน้าที่จอดรถของกทมในย่านบางลำพู ริมถนนไกรศรีแค่ติดป้ายก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องกับปอเปี๊ยะ สดอยู่หน้ารถเข็นเท่านั้นอย่าดูถูกไปถึงจะเป็นรถเข็นก็เป็นรุ่นเดอะนะจ๊ะ ปักหลักขายมา ช่วงนั้นก็คือ20ปีมาแล้วนะแต่ตอนนี้ก็คือ40ปีแล้วถ้าไม่ซื้อกลับบ้านตอนนั้น ถ้าไม่ซื้อกลับบ้านต้องนั่งชิมริมทางเท้าสถานเดียวเชิญเลือกตามสบาย ตรงนี้มีอยู่หลายร้าน ใช้ที่นั่งรวมกันสั่งอาหารข้ามโขงได้ ถ้าเป็นแต่ก่อนนู้นเอารถมาจอด คงจอดลำบาก เอารถมาคงจอดลำบากเพราะต้องแย่งกันจอดริมถนนแต่พักหลังนี้สบาย แค่เลี้ยวขึ้นไปจอด บนที่จอดรถกทม ที่มีที่เหลือเฟือ มาทีไรไม่เคยเต็ม แล้วลงลิฟต์มาข้างล่าง เดินออกมาเลี้ยวขวา ก็จะเห็นก๋วยเตี๋ยวหลอดในบัตรดล นี่เราก็อ่านใหญ่เลย นี่สมัยที่อีเขายังเป็นสาวๆอยู่นะ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องบางลำพู นี่ อ๋อชื่อสุกัญญาเนาะอ๋อชื่อคุณสุกัญญานี่
เนี่ยเวลาเขาจัดเชฟกระทะเหล็กอ่ะ
ครับ
แล้วถ้ามี รายการก๋วยเตี๋ยวหลอดเขาจะนึกถึงเขาจะพูด
ใช่ไหม
ว่าก๋วยเตี๋ยวหลอดเขาคิดถึงก๋วยเตี๋ยวหลอดบางลำพู
เจ้าเราเลยทุกครั้งใช่ไหมโอ้เห็นไหมล่ะปิ่นโตแถวเล็กเนี่ยนะ
ใช่ใช่ ใช่เพราะเขาเป็นไอ้นี่ไงเชฟกระทะเหล็กอ่ะ
โอ้ ลูก เหรอ
เขาเป็นกรรมการไง
โอ้เห็นไหมล่ะ
นี่ดูทุกเสาร์อ่ะ
นี่เห็นไหมล่ะ เรียกว่านึกถึงเจ๊สุกัญญาทุกครั้งถ้าพูดถึงเรื่องก๋วยเตี๋ยวหลอดนะ
นึกถึง บางลำพู
นี่เห็นไหมล่ะ นี่ อยากจะบอกว่าอร่อยมาก นี่ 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 ถ้าห่อกลับบ้านเขาก็จะแยกน้ำต่างหากเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่แยกพะโล้ต่างหากใส่ถุงไว้เล็กๆ นี่ นี่ใส่ซีอิ๊วดำลงไป โอ้โหแล้วก็มัดรวมกันแบบนี้เลย นี่ เรียบร้อย นี่ เขาสั่งคู่กับปอเปี๊ยะด้วย ปอเปี๊ยะสด นี่ นี่ เขาก็มีน้ำแยกไว้ต่างหาก นี่ ร้านก็อยู่ตรงนี้เลย
เขียวในหุ่นสีส้ม
โอเคนะครับ คลิปนี้เราก็สมควรแก่เวลาเนาะฝากพวกเราที่เข้ามาดูช่องนะครับถ้าอยากกินก๋วยเตี๋ยวหลอดปอเปี๊ยะสด เจ้า หน้าที่จอดรถบางลำพูร้านนี้อร่อยเด็ดครับไม่ผิดหวัง ฝากพวกเราที่เข้ามาดูช่องที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามช่อง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมนายวิโรจน์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย นี่ นี่ นี่นี่ โอ้โห ไส้กุนเชียงเขาแน่นมาก หอมมากนี่ เรียบร้อย นี่ นี่ดูไอ้ยี่สุกัญญาหันแตงนี่ นี่ ขายมา40 กว่าปี เริ่มต้นตั้งแต่ราคา6 บาทนี่ นี่ นี่เห็นไหมล่ะ ไอ้สูตรพวกนี้เราคิดเองทำเองหมดเลยเนาะ
ใช่
เห็นไหมล่ะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย <laughs> พี่ยี่บ๊ายบาย